หากหญิงหรือชายใด ได้ฝันเห็นต้นกล้วย สวนกล้วยหรือผลกล้วย ตามตำราโบราณทำนายไว้ว่า ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ ท่านอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคทางด้านการงานที่ไม่ราบรื่นดังที่คิดไว้ ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สติในการใช้ชีวิตให้จงหนัก แล้วท่านจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบา จนผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้ในที่สุด ส่วนในด้านของการเงิน ท่านก็ควรให้ความระมัดระวังกับมิตรหน้าใหม่ที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ และมีโอกาสที่จะนำพาท่านไปสู่เส้นทางที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นท่านจงอย่าได้ให้ความไว้วางใจกับใครมากจนเกินไป และสำหรับเลขเด่นเป็นมงคลจากการฝันเห็นเกี่ยวกับกล้วยนี้ก็มีอยู่มากมายหลายตัวเลขด้วยกัน ท่านสามารถเลื่อนลงไปดูข้อมูลทั้งหมดได้ในกล่องคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่สำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านในการติดตาม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ พานพบแต่โชคดี มั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคน แล้วอย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดความหมายในทุกๆความฝันของคุณในอนาคต